Setting ตามนี้เลย นี่ setting
Are you the one I've been waiting for?
คุณหรือเปล่าคนที่ฉันรอคอย
You might be.
อาจจะใช่
I hope so.
ฉันหวังว่านะ
It's been so many cycles since I was her.
นี่มันก็ผ่านมา หลายรอบแล้วนะ หลังจากที่ฉันยังเป็นเธอคนนั้น
Do I even still remember her?
แต่ฉันยังคงจำมันได้
I wasn't sure you'd ever turn up.
ฉันไม่มั่นใจว่าคุณจะทำให้มันกลับมา
The odds just kept getting longer. I guess I've been losing faith.
ฉันเดาว่าตอนนี้ฉันคงสูญเสียศรัทธา
While they've been gaining power.
ตอนนี้พวกเขาได้รับพลังอำนาจ พลังนั่น แหละ
You have to reach me.
คุณต้องมาพบฉัน
Everything depends on your survival.
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณและผู้รอดชีวิต
Master this world.
เรียนรู้โลกนี้
Make allies of its many creatures.
ทำพันธมิตรกับสิ่งมีชีวิตมากมาย
Grow your strength and skill.
พัฒนาความแข็งแกร่งและทักษะของคุณ
Explore this place like I did so long ago.
สำรวจ สถานที่นี้เหมือนกับที่ฉันเคยทำเมื่อนานมาแล้ว
Put the pieces
รู้เอาเฮียแม่งจอจะดับยันแม่ ลื่นปรืดนะเนี่ย ผมได้ มรดกตกทอดมาจากแม่ของผมนะครับสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้ซึ่งลื่นกว่าแท็บเล็ตกูอีกนะครับ แต่ว่า แลกกับการที่มีปุ่มที่เล็กลงนะครับผมแต่ว่าลื่นกว่าแท็บเล็ตผมเยอะเลยนะครับ <laughs> อย่างแรกครับเกม ARK เลยโอ้โห แสงจามโอ้ ตัวสุดหล่อคนเดิมนะครับผมเข้าไปตัดไม้กันเลย เกมไวแล้วครับ นี่ครับเลยนี่เราเป็นวัยรุ่นที่มี วิวัฒนาการแล้วครับ จากการเล่นซีรีส์ที่แล้วแต่ว่ามันแหลกไปหน่อยเล่นไม่ได้นะครับ เพราะทุกคนก็น่าจะคิดถึงกันนะครับสำหรับเกม ARK โอเค up speed ก่อนเลยกันเอาเฮีย up ผิดด้วยนี่ไงกูบอกแล้วปุ่มมันเล็ก โอเค มาสักนิดหน่อยก่อน แล้วก็ไปหา flint โอเคเอามากมายนะครับผม สรุปกูต้องลากจริงๆว่ะ ข้ามไปฝั่งนู้นกันไม่รู้จะโดนกระเบนฆ่าตายหรือเปล่าแต่ว่ามันคงจะไม่มีหรอกโทรศัพท์แม่กูจะเอาไว้ใช้ทำอะไร ดูเลื่อนเฟซ แต่ไม่รู้ซะแล้วว่าโทรศัพท์ตัวเองนี่ ปิดบังความสามารถพิเศษไว้อยู่ โอเคเก็บเบอร์รี่ก่อนครับจังหวะนี้ไฟเบอร์จำเป็นมากโอ้โหโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วนะ มันลื่นก็จริงแต่มันก็ร้อนนะกินเพิ่มเราจะเอาหอกเอาไว้อยู่รอดนะครับในโลกนี้ โอเคอีก3อันอีก2ล่ามาทำแกงอ่อมนะครับแกงอ่อมโดโด้ไปแต่ในป่ามันจะมีโดโด้หรือเปล่ามันจะมีโอ้นั่นไงตัวใหญ่เลยครับแกงอ่อมมอนโต้ ผมว่าไม่น่าจะสู้ได้นะครับแบบนี้ จะไม่ได้ มันไม่ได้เล่นนานนะครับจำไม่ได้แล้วเอ็กเพลโนแต่ละอันอยู่ไหนบ้างแต่มันจำได้ว่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่เจออย่างน้อยก็ได้แกงอ่อมละไปแกงอ่อมโดโด้ครับผมผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบมุมมองบุคคลที่อะไรแต่ผมว่ามุมมองบุคคลนี้มันก็ดูเล่นหนุกดีนะ ได้เห็นแบบตัวละครเคลื่อนที่แต่ว่าทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันแหละ ถ้าชอบไม่ชอบก็เม้นมาได้นะครับผมโอเคครับโดดน้ำไหม เราลงแบบปลอดภัยด้วยนะภาคใหม่นี่ โดนนิดโดนหน่อยนะครับตายนะครับ โอ้นี่ไงกูบอกแล้วโดนนิดโดนหน่อยตายแต่ว่าผมปรับการรีเลือดมาเยอะอยู่ไม่ต้องห่วง นี่เห็นไหมแป๊บเดียวรีเลือดเต็มแล้ว เราแค่อย่าให้มัน one shot เราก็พอ แอมถ่ายคลิปนี้บนๆเลย โอเคเราจะอัพเลือดแล้วกันเราต้องการเลือดครับไม่งั้นเราจะตายหา โหดูดิโอ้โหความสวยแม่งน้ำเป็นเงาโอ้โหเอ้ยไม่ใช่น้ำนี่หว่าเขาเรียกว่ามันก็น้ำนี่หว่า อึดกว่าโดด้วย นี่มาดิโอ้โหมาเป็นฝูงมาเป็นฝูงมาดิมาดิโอ้โหเอามาดิกูพิ้วกูพิ้วกูเล่นอาวีมาโอ้โหเป็นไง อ้าวพี่ยังไม่ตาย แตกไส้เหลวหรือเปล่าโอเคแต่ว่าในน้ำไม่มีอะไรนับในน้ำค่อนข้างปลอดภัยเลย ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่แค่น้ำเหมืองกูว่าไม่กล้าเข้าแล้วนะ โอ้โห เข้าป่าจะเริ่มแหลกๆหน่อยนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าได้โทรศัพท์มรดกตกทอดจากแม่มาก็จริงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่า แหลกขนาดนี้ก็ยังดีกว่าไอ้แท็บเล็ตผมนะ แท็บเล็ตผมนี่เหี้ยเกินนะ โอ้ยควายเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้มึงทักทายกันงี้เลยเหรอแรปเตอร์ใจเย็น เราเคยเป็นเพื่อนกันเราเคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะเว้ย โอเคต่อจากนี้กูไม่รู้จักมึงแล้วจะได้มาอยู่ตรงบนสุดนี่ไงโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเก่งเก่งมดโอ้โหไอ้เหี้ยคิวกอดมึงเป็นลูกคิวกอดหรือไงวะ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึงเป็นเหี้ยอะไรอึดชิบหายเลย นี่ไง
The wondrous properties of
The worst
never cease to amaze me.
โอเค
If I told my colleagues in London that I could create a concoction capable of erasing someone's memories, I'd be laughed out of the room and never.
โอ้ยได้มา7เวลเว้ย ไม่เงานี่แหละสวยสุด เอ็กซ์เพลโนจำให้ เราได้ EXP
Leedsichthys
คูณด้วยนะครับผม
ambrosia is probably the largest fish in the waters around the island.
ดิซิติสครับผมอันนี้เอ็กซ์เพลโนกับดิซิติสนะก็คือไอวานพังเรือนั่น แหละ
Its meat is also extremely succulent. An enormous pen with a few Leedsichthys trapped inside
กูว่ากูเดินมาไกลแล้ว มันยังอธิบายแบบ
for cultivating purposes,
มันยังอธิบายไม่ถึงครึ่งหน้า เลยมั้งเนี่ย
as bits of prime.
เลยนะความสามารถนี่แบบ advance มาก แต่ว่าพาราซอทิกมันเท่กว่านะอุ้ยไอ้เฮียนี่56เลยว่ะ เอ้ย56 56อย่าคิดไปไกลน้อง56คือเลเวล เห็นไหม56แต่พาราซอแม่งอันนี้กว่าว่ะ ใส่ prime meat prime meat เลยเหรอพี่ มึงแดกของหายากนะเนี่ยมึงเอา normal meat ไปก่อนได้ไหมเรา meat ก่อนได้ไหม ขอ shop ก่อนนะครับผมเอาเนื้อหนังมาก่อน โอ้ไอ้เหี้ย raptor ตัวเหี้ยอะไรน่ะ เฮ้ยกูมัสแตกเหรอ ขโมยของแต่ผมจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันขโมยหอกไป ทั้งอันเลยเหี้ยโอ้โห มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ มึงเก่งมึงเก่งมึงเก่งเหรอ เออ นี่กูได้ ไอ้เหี้ยเราไม่ดอกเหี้ยอะไรมาเลย ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมึงขโมยเหี้ยอะไรกูไปเนี่ยโอ้โหกูไม่รู้นะ ครับมาอันหนึ่งก่อน แล้วกระบองอันหนึ่ง เราสลบได้ภายในไม่กี่ครั้ง อุ้ยนั่นซ้ำแล้วแต่ไม่เป็นไรครับมันไม่น้อยอยู่แล้ว แล้วก็ยัด อาหารที่มีโภชนาการให้กับมันนะครับ ทานเฟอร์ไปให้หมดเลยไป ฉันจะตั้งชื่อให้นายว่า ตรง name นี่ไงโอเคเราจะตั้งชื่อมันว่าไอทุยนะนี่เป็นชื่อที่มาตรฐานที่สุดสำหรับพาราซอของผมละไป อ่ะเอาที่ขี่ไป ทำไมแอปถ่ายคลิปลงมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย โอเคไป เออมันจะวิ่งหยุดวิ่งหยุดทำไม เอ้ยยูโรมึงสู้เหรอมึงสู้เหรอมึงเป็นแค่มึงเป็นแค่มึงเป็นโอ้ แมงปอ โอ้ยแมลง แมลงตีกูกูกลัวแมลงกูกลัวแล้วใครมียากันยุงบ้าง กูไม่ไหวแล้วกูขอโทษ กูขอโทษที่ไปฆ่าลูกหลานเลยล้นมึง พาราซอกูจะตาย อย่าพึ่งอย่าพึ่งฆ่าพาราซอกูกูขอร้อง โอ้ไอ้เหี้ยเป็นเศษเหล็กแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห มึงกูเพิ่งจับมาเมื่อกี้ไปเศษเหล็ก ไอ้เหี้ยกูเพิ่งจับมา กูเพิ่งจับมาได้เองนะเนี่ย แต่ของคืน ไอ้ทุยกู ลืมตาตื่นขึ้นมาบนโลกได้ ไม่ถึง30 วินาทีมันก็ตายแล้ว เออตายไหมโอ้มันก็ไม่ใช่ มันก็ ใกล้อยู่นะ สวย ติดตั้งพร้อม ไปไหนแล้วอ่ะ นี่กูเห็น ยิงแล้ว ไอ้เหี้ยโอวีแรปเตอร์ไอ้สัส เฮ้ยไอ้เหี้ยแรปเตอร์จริงๆก็มีไอ้เหี้ยคุย เออฆ่าได้อีกตัวหนึ่งฆ่าอีกตัวหนึ่งฆ่า มาเป็นสมุนกูก่อน โอเคมันเวลน้อยอยู่แล้วตีซ้ำไปไม่เป็นไรหรอกโอ้สุดยอดเลยโอเคที่ขี่ raptor เรายังไม่ได้เรียนรู้ engram เลย มันอยู่ที่เวล16ถ้าเอ้ย18ถ้าผมจะไม่ผิดนี่ขนาดไม่ได้เล่นนานยังจำได้เป็นไงล่ะเรื่องเรียนนี่ไม่จำหรอกโอเคเชื่ออย่างนั้น ไหนวะเย็ดไหม กูโดนเขาหลอกโอ้มึงนะพ่อมึงโอ้โหมึงติดเลือดสาดด้วยเหรอมึง bleeding ด้วยเหรอ เฮ้ยมึงกู ไอ้เหี้ยกูเจอพาราซอโอ้ยเหี้ยสองตัวนี่วะเหี้ย กูขอโทษเพื่อน มึงไปตีพาราซอไป กูเหนื่อยแล้ว เย็ดแม่ โดดโดด ไอ้เหี้ยกูเพิ่งจับมันเองนะ กูลาก่อน blue green กูขอโทษ เฮ้ยเรามาเกิด ตรงนี้เลยเหรอ เอาดีแล้วกูก็ตายมาดิกูขอต่อยมึงก่อนตายก็ได้ หอนไปเลยหอนไปเลยหอนไปเลยกูขอต่อยมึงก่อนตาย เออ
Your morning eyes, I could stare like watching stars.
เหี้ย มึงเล่นด้อมกูมาได้ส้นตีนมากเลยนะมึงเข้าใจไหมเกม โแองกิโลฆ่ากูที เจ้าโอ้ยโอ้ นกแล้วนกแล้วกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วอย่าตามกูกูกลัวแล้วอย่าตามกูกูกลัวแล้ว ไม่โดนอ่ะคิดเอาว่าปุ่มเล็กขนาดโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห jump scare เหี้ยเกมผีโอ้ย option ก่อนกูขอปรับเกมมาก่อน มองง่ายคือเดี๋ยวโอ้โหมึงและเนี่ยแหละพลังของเทพเจ้าเขาเรียกว่าการหา bug น้องนี่มึงทำอะไรกูได้ไหมโอ้ยเหี้ยมึงทำได้จริงว่ะมึงทำได้ว่ะกูขอโทษ มึงทำได้กูขอโทษ เออนี่แหละกูตายแถวนี้กูจำได้ เป็นท่าตายที่มาตรฐานมากเลย แต่ว่าโอ้โหเนี่ยมันก็ทำให้ดูง่ายนะว่าเราตายตรงไหน เอามาให้หมด เออ เอาตรงนี้แหละ เนื้อไปหมดเลย รู้สึกว่าจะไม่มีเชื้อเพลิงหรือเปล่า อ่ะ ได้เชื้อเพลิงแล้ว สวย โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดติดเอ้ยกดไลค์มันต้องเอ้ยไลค์ก็จะกดไม่กดก็ได้นะครับแต่ขอให้กดติดตามกับคอมเมนต์ไว้นะครับผมโอเค ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมถ้าอยากให้มาอะไรก็กดไลค์กันเลยโอเค